กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับพระอาจารย์เตี้ยอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้เฮี้ยนคักครับท่านผู้ชมเฮี้ยนบ่หยุดครับ ผีแม่ลูกครับ ผีแม่ลูกตายท้องกลมล่ะครับอยู่ในวัดพระอาจารย์เตี้ยล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นได้นั่งสวดมนต์ภาวนาครับ ตกกลางคืนมาผีแม่ลูกมาหาครับ มาบอกเลข3ตัวบน2ตัวล่างครับ งวดวันที่16มิถุนายนพศ2566นี่เนาะครับเนาะสิเป็นตัวใดเด็ดๆครับ ไปถามพระอาจารย์เตี้ยกันครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์เตี้ยกราบนมัสการครับ
เออเอา
สาธุสาธุครับอันพระอาจารย์เตี้ย อันได้ทำพิธีฮะ
เออเอา เอา งวดนี้มันมี งวดนี้เด้อ
ครับพระอาจารย์
มี616
มีหกบ่ครับ
แล้วก็92
เดี๋ยวก่อนครับพระอาจารย์ มันเสียงขาดขาดมีหกกับหยังก่อนครับมีหกอิหยังครับ
616
616
เออ
อันเอามา
แล้วก็92
ครับพระอาจารย์เอามาได้ไสครับนี่
ฮะ
พระอาจารย์เอามาได้ไสนอครับ
ผีอาแม่ลูกมันให้อยู่นี่ล่ะ
ผีแม่ลูกบ่ครับนี่
เออ งวดบางหันมันให้มา109งวดบางหัน
อืมพระอาจารย์เตี้ยบ่าวแอมเราทงโทรหาอยู่ บ่ติดครับ
กะงวดนี้มันให้มา616แล้วก็29
อืมผีแม่ลูกบ่ครับนี่
เออ
โอ้
ที่ว่าเขามาฝังไว้แถวนี้ล่ะ
โอ้ยเป็นหยังล่ะครับจังตาย
ออกลูกใต้
โอ้ตายท้องกลมตัวนี้ครับ
เออ
ออกลูกตายเนาะ อืม ครับ
แล้วก็95
95เอามาได้ไสครับพระอาจารย์
เออ นั่นละ ตัวเดียวกันนี่ละ
โอ้ครับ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 เพิ่นบอกตัวเดียวกันนี่เนาะผีตัวเดียวนี่เนาะครับเนาะ
เออ เออเออนี่ละระวัง92กับ95นี่ละ
โอ้ครับครับครับผมครับ 92
ตัวนี้มันก็คือ92 95นี่ละ
9295ครับพระอาจารย์
เออนี่ละ
เลขสามตัวเอาแบบชัวร์ๆเลยครับพระอาจารย์ปลดหนี้เลยครับ
เอา แบบทั่วๆมันก็92กับ95นี่ละ
ครับเลขสองตัวเนาะ
เออเลขสองตัว
สามตัวครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังสามตัว
สามตัวนี่มัน616
ครับผม616เนาะ
เออตัวนี้มันมาให้มันแบบมันมาล่างๆนะเลย
สาธุสาธุ โอ้
ตัวเลขสามตัวเห็นมาล่างๆ
โอ้สามตัวเป็นล่างๆ
จำได้แต่ว่า616มันบอก
แต่ ครับ แต่สองตัวนี่เห็นชัดเจนเนาะครับปู่
แต่ 92กับ95เนี่ยมันเห็นชัดเจน
โอ้ครับผม อันเป็นจังไดครับอันความเคลื่อนไหวของเสือใหญ่กุมารดำเฮาครับพระอาจารย์
เพิ่นบ่มา
มันเป็นจังได เอ้า
เพิ่นเครียดเครียดให้อาตมา
เอาเป็นหยังคือ เอ้าเปีย
ว่าอาตมาบ่กลับ
บ่กลับ วัดภูหัวโล้นบ่
ก็เลยบอกเขาเจ้าว่ามึงจะให้กูกลับจังได๋ ว่า
ครับ
ก็เลยว่าที่โทรไปถามอัน พ่อแม่มึงนี่ล่ะว่า
ครับ
ทั้งคุณ ได้ไปทั้งสกุลบ่ว่า
โอ้ช่วงนี้บ่ทันได้เดินทางเลยครับพระอาจารย์
ฮะ
พระบ่ทันได้เดินทางไปทางสกลเลยพระอาจารย์สิกลับบ่ครับนี่
สิกลับ
อืม
พุ่นละอีกอาทิตย์หน้าพุ่นละจะค่อยสิได้กลับ
โอ้สิกลับ
ถ้า มีปัจจัยอาตมาก็สิกลับ
โอ้ครับครับได้ครับผมได้ครับเดี๋ยวพระอาจารย์บ่าวแอมมาตรงนี่สิซอยค่ารถ เนาะครับเนาะ
เพราะว่า อันผู้ใหญ่เหมยเพิ่นผู้ใหญ่เก่านั่นเพิ่นโทรมาว่า ให้กลับเพราะว่าทางโคราชเพิ่นมาหาเพิ่นสิอันนี้ว่าซั่นโอ้ บัดนี้ยังบ่ทันลืมอยู่บ่เลยถามเพิ่นลืมจังไดเขานำหลวงตาอยู่บ่เศร้านำมายามไหนก็มีแต่หนีหนีหนีก็ว่า
ครับผม ลูกศิษย์ลูกหาเนาะครับเนาะ
ที่ลูกหานั่นล่ะ
อืม เอาครับได้ครับพระอาจารย์เดี๋ยวบ่าวแอมมาตรงนี่ก็สิทำบุญซอยค่ารถกับ FC เนาะครับเนาะ
นั่นล่ะ
ก็
เอาเท่านี้ล่ะ
โอ้ยครับสาธุสาธุขอบคุณพระอาจารย์เตี้ยได้หลายครับขอบคุณครับพระอาจารย์กราบลาครับ
เอาขอให้พุทธิพุทธิงบีเตอร์
สาธุสาธุครับ
เอาขอให้โชคให้มัน
สาธุครับ
เอา
ครับกราบลาครับครับผม ครับผมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้เลขสามตัวครับผีแม่ลูกครับ ให้มาหาพระอาจารย์เตี่ยว่าซั่นครับ แต่สองตัวนี่เห็นชัดเจนเนาะครับเนาะเลขสามตัวนี่พอล่างๆครับ ก็อย่าลืมว่าเลขหกกับเลขเก้านี่มันเป็นตัวเดียวกันครับ FC เนาะ งวดที่ผ่านมาพระอาจารย์เพิ่นบอก190ว่าซั่น แต่บ่าวแอมบ่ทงนี่ โทรบ่ติดครับผู้บอก109ไหมครับขอโทษขออภัยครับ ครับผมเนาะก็เข้าครับท่านผู้ชม นี่ละงวดนี่ล่ะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 มิถุนายน พศ 2566 ครับ พระอาจารย์เตี้ยเพิ่นจะกลับวัดภูหัวโลนนะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับเดี๋ยวบ่าวแอมมาตรงนี้ก็สิซอยค่ารถ กับพระอาจารย์เตี้ยครับคันถ้า FC อยากทำบุญก็โทรมาหาบ่าวแอมครับท่านผู้ชมเนาะซอยค่ารถพระอาจารย์เตี้ยครับเพราะว่าทั้งพุ่นก็เรียกโตครับด่วนว่าซั่นครับเนาะครับเนาะ แต่อยู่ทั้งภูหัวโลนนี่เพิ่นว่าให้เลขแม่นครับพระอาจารย์เตี้ยเพิ่นว่าให้เลขแม่นเพิ่นก็เลยสิไปจำวัดอยู่พุ่นล่ะครับไปอยู่วัดภูหัวโลนพุ่นน่ะเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงนี่ก็สิจดตัวเลขของพระอาจารย์เตี้ยของเฮาไว้แคปหน้าจอครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของพระอาจารย์เตี้ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลข3ตัวครับเห็นพอล่างๆครับท่านผู้ชมเนาะเห็นบ่ชัดเจนเพิ่นว่าครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ งวดวันที่16มิถุนายนพศ2566เนาะครับเนาะ616 616ครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมว่าเลข6กับเลข9นี่มันเป็นตัวเดียวกันครับกลับกันลงมามันก็เป็นเลข9ครับเอา916ก็ได้ครับหรือว่า619เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลข2ตัวนี่เป็น9229ครับท่านผู้ชม แล้วก็กับ95ครับเห็นชัดเจนครับท่านผู้ชมเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับพระอาจารย์เตี้ยครับ พระอาจารย์เตี้ยเนี่ยก็เคยให้โชคให้ลาภท่านสสอยู่อำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนครถือลอตเตอรี่มาแล้วครับ16ล้านว่าซั่นครับปลดหนี้จนซาครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ครับงวดนี้งวดวันที่16มิถุนายนพศ2566ครับ ปล่อยล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ616กับ9295ครับ ส่วนเสือใหญ่กุมารดำนี่ยังบ่มาหาครับท่านผู้ชมเนาะกุมารทอง พระอาจารย์เตี้ยก็เฝ้าวัดอยู่ทั้งภูหัวโลนพุ่นล่ะครับท่านผู้ชม ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับ616ครับกับ9295ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาตรงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมมาตรงนี้มีของดีมาฝากเนาะครับเนาะไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ